ผมถามอาจารย์นิวก่อนเลยก่อนที่จะเข้าคำถามเรื่องของพรรคพลังประชารัฐสถานการณ์ตอนนี้พลังประชารัฐก็ดีประชาธิปัตย์ก็ดีเสรีรวมไทยอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วทุกคนเนี่ยมารวมกับพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลเราเรียกว่าอะไรฮะสามัคคีชุมนุมเราร้องเพลงนี้ได้ไหมหรือยังไงหรือเป็นการสลายความขัดแย้งทั้งหมดแล้วอาจารย์นิวเราจะเรียกสถานการณ์แบบนี้ว่าอะไร
ก็หวังว่าศาลรัฐธรรมนูญคงจะอยากให้ประเทศไทยสามัคคีและเดินต่อ เพราะว่าถ้าเกิดพวกเราสามัคคีทุกคนแต่ปรากฏมีคนอยู่ห้าคนบอกไม่เอาอ่ะฉันจะให้ยุบฉันจะให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะครับมันก็คงจะสามัคคีกันได้แค่แป๊บเดียว
อืม
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะเพราะว่าหลายท่านที่ชมรายการอยู่เนี่ยถ้าท่านยังอายุน้อยนะครับท่านอาจจะงงว่าทำไมมีเรื่องสีเรื่องเสื้อเรื่องอะไร
ครับ อืม
แต่เผอิญพวกเราทั้งพิธีกรและผมอาจจะไม่ได้อายุน้อยขนาดนั้นและยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าแหมพูดอย่างนี้ทัวร์มาลงหรือเปล่า
เออ
จำได้เลย
บอกว่าตั้งแต่สมัยเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อหลากสีนกหวีดตีนตบโอ้โหสัญลักษณ์ทางการเมืองมันเยอะแยะมากแต่วันนี้มัน
อืม อืม
สับสนอลหม่านวุ่นวายมากว่าตกลง ขั้วที่ไม่เคยจะอยู่ร่วมกันขั้วที่เคยเป่านกหวีดไล่
อืม
คุณน้าของท่านนายกคนปัจจุบันก็กลับมาจะมาขอตำแหน่งจากท่านนายกคนปัจจุบันอีกเอาอย่างนั้นสิคราวนี้ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับประเด็นอยู่ตรงที่ว่า
อืม
บ้านเมืองมันจะเดินต่อได้เนี่ยมันต้องมีกติกามีหลักการมันเอาใจตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียวไม่ได้ถูกไหมฮะวันนี้เราต้องถามว่ากติกาคืออะไรหลักการคืออะไรใช่ไหมหลักการก็คือประชาชนเขาเลือกสสเข้าไปในสภาสสมีหลายพรรคแต่พรรคส่วนใหญ่คือประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเลือกคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม อืม อืม
คุณอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกคุณอุ๊งอิ๊งมีอำนาจที่จะจัดตั้งคณะรัฐมนตรีตามที่คุณอุ๊งอิ๊งเห็นสมควรเพราะเขาจะต้องเป็นผู้นำรัฐบาลเขาจะมาทำงานกับคนที่เขาทำงานแล้วขัดแข้งขัดขากันแทงกันข้างหลังเนี่ย
อืม อืม
รัฐบาลก็ไปไม่รอดประชาชนพวกเราก็เดือดร้อนถูกไหมครับหลักการหลักๆมันมีแค่ตรงนั้นนั่นเองว่าใครรวบรวมเสียงจากสสได้เพียงพอตั้งรัฐบาลได้ส่วนสิ่งที่เขาอ้างว่าเป็นคำมั่นสัญญาอะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะตลกนะเพราะคนที่มาพูดเนี่ยก็ทำผิดสัญญาฉีกรัฐธรรมนูญนะครับมี
ค่ะ
อุ้ย
การ ทำลายสัญญาประชาคมมานักต่อนักแล้ว
เออ
เรียกร้องให้มีการทำลายสัญญาประชาคมอันศักดิ์สิทธิ์มานักต่อนักแล้วถึงเวลาตัวเองจะไม่ได้รับตำแหน่งก็มาเรียกร้องสัญญาประชาคมฟังแล้วมันก็ตลกดีเหมือนกันครับ
อืม อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง